วันนี้ชิวชีวาจะพาเพื่อนๆไปทานข้าวต้มบุฟเฟ่กับโรงแรมหรูย่านใจกลางเมืองที่ทองหล่อด้วยราคาที่จับต้องได้เพียงแค่หลักร้อย พร้อมกับเมนูต่างๆ มากมายมากกว่า 60 เมนู ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดินทางไปพร้อมกันครับ
สวัสดีครับชิวชีวาครับเพื่อนๆสบายดีกันทุกคนนะครับวันนี้เป็นโอกาสดีๆนะครับวันหยุดนะครับเราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับไปที่โรงแรมนะครับเพื่อไปทานข้าวต้มและข้าวต้มที่เราจะพาไปเนี่ยครับเป็นข้าวต้มแบบบุฟเฟ่ต์นะครับที่ว่าเขาเคลมมาเลยครับว่ามีรายอาหารมากกว่า 60 เมนูนะครับซึ่งวันนี้เราจะพาไป ที่ตรงนี้กันนะครับแล้วก็ จะมีนัดนะครับกับน้องย่าเพจไปไหมไปกันด้วยนะครับในทริปนี้นะครับแล้วก็ไปดูนะครับว่าในเมนูของข้าวต้มบุฟเฟ่ต์นะครับที่เนี่ยครับบอกใบ้นิดนึงนะครับเป็นโรงแรมอยู่สุขุมวิทนะครับเดี๋ยวเราไปเฉลยตอนถึงแล้วแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวไปดูครับว่าหน้าตาของเมนูแต่ละต่างๆนะครับมีความน่าทานแล้วก็ราคาอะไรเท่าไหร่บ้างนะครับแล้วเจอกันที่โรงแรมครับ ครับตอนนี้ระหว่างที่เรากำลังเดินทางนะครับวันนี้ผมไม่ได้เอารถส่วนตัวมานะครับก็จะเดินทางด้วย BTS นะครับโดยสถานีที่เราจะลงกันในวันนี้เป็น BTS ทองหล่อนะครับตัวนี้ E6 ครับเพราะว่าผมคิดว่าน่าสะดวกที่สุดนะครับการเดินทางนะครับแล้วก็อันนี้ชม วิวของ BTS สาขาสถานีสะพานตากสินนะทุกคน อันนี้รถไม่ค่อยติดเลยนะครับ หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าแถวสุขุมวิททองหล่อก็น่าจะติดนะครับก็เลยเลี่ยงรถติดนะครับ รถ BTS มาแล้วครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปพร้อมกันครับ รถ BTS มาแล้วครับทุกคน เดี๋ยวก็เรากำลังขึ้นนะครับ คิดถึงบรรยากาศเก่าๆตอนสมัยเรียนม.ปลายนะมาเพื่อนนั่งบ่อยมาก BTS ครับ ตอนนี้ครับเราอยู่ที่สถานีสยามนะครับเพื่อเปลี่ยนเส้นทางไปสายสุขุมวิทนะครับ ทุกคนครับเมื่อสักครู่นี้เพิ่งลงจากรถ BTS ทองหล่อนะครับคือวันนี้คนเยอะมาก รถเต็มทุกขบวนนะครับ แล้วก็ผมกำลังจะไปที่โรงแรมนะครับซึ่งเขานัดเราเนี่ย5 โมงเย็นครับตอนนี้ครับ 5:08 ครับ <laughs> เราจะต้องวิ่งครับวิ่งอย่างเดียวไม่รู้จะทันเปล่าครับ นิดนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะรีบไปเก็บภาพบรรยากาศที่เราจะพาเพื่อนๆไปทานข้าวต้มบุฟเฟ่ต์กันนะครับ เดี๋ยวใกล้ถึงโรงแรมนะครับ เดี๋ยวผมเฉลยนะครับ ว่าโรงแรมที่จะพามาในวันนี้นะครับ เป็นโรงแรมอะไรย่านทองหล่อนะครับ ไปกันครับผม ตอนนี้ครับเราถึงที่โรงแรม Grandcentrepoint สุขุมวิท 55 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ทานบุฟเฟ่ต์ข้าวต้มกันนะครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนครับผมมาถึงที่โรงแรม Grand Central Point นะครับสุขุมวิท 55 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ห้องอาหารนะครับ เป็นห้องอาหารที่ เราจะไปทานบุฟเฟ่ต์นะครับข้าวต้มกันที่ห้องอาหาร Blue Spice คาเฟ่นะครับวันนี้ที่โรงแรมนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่า รายอาหารนะครับ 60 เมนู แล้วก็ไปเจอน้องยาย่าเพจไปไม่ไปกันเลยนะครับ ว่าเขามีกิจกรรมมีอาหารอะไรบ้างที่น่าทานบ้างในวันนี้ไปชมกันครับ อันนี้ครับก็คือในส่วนของห้องอาหาร Blue Spice Cafe ครับ จะมีข้าวต้มบุฟเฟ่ night market นะครับ มา 4 จ่าย 3 ก็ตกเฉลี่ยแค่ท่านละ 480 บาทนะครับ หรือถ้าเกิดมาคู่หรือมาเดี่ยวครับ ก็แค่ 647 เน็ตนะครับทุกท่าน ก็มาทานกันได้ครับ ทุกวันอาทิตย์ วันพฤหัสถึงวันอาทิตย์นะครับ5โมงเย็นถึง5ทุ่มทานได้ไม่อั้น 6 ชั่วโมงเต็มนะครับสำหรับที่นั่น 02 042 8056 นะครับ เอาละครับ ตอนนี้มาถึงที่ห้องอาหาร Blue Spice Cafe ครับ ก็จะเป็น แนวอาหารข้าวต้มบุฟเฟ่ต์นะครับ 60 เมนู เดี๋ยวไปดูด้านในครับ
อยากจะบอกว่าภายในห้องอาหาร Blue Spice Cafe ที่โรงแรมเนี่ยจัดได้อย่างเรียบหรูมากเลยนะครับ ด้วยราคาอาหารบุฟเฟ่ต์เพียงแค่หลักร้อย แต่ที่นี่main course หลักของเขาก็คือข้าวต้มบุฟเฟ่ต์จริง แต่เป็นข้าวต้มบุฟเฟ่ต์ที่ไม่ใช่ข้าวต้มบุฟเฟ่ต์อาจจะงงนิดหน่อย เพราะที่นี่ไม่ใช่มีแค่บุฟเฟ่ต์ข้าวต้มเท่านั้น ยังมีอาหารต่างๆ มากมายหลาย station อาทิเช่นอาหารผัดทอดยำ และที่นี่ยังมี station โรตีสายไหมที่ทำให้เราเล่นเกมย้อนยุคไปถึงวันวานได้ และนอกจากนี้ยังมี station ที่เป็นเกี่ยวกับยำสำหรับคนที่เบื่อข้าวต้มก็สามารถทานยำได้ และนอกจากยำแล้วยังมี station อื่นๆ อีกมากมายไม่ว่าจะเป็นกุ้งถัง อันนี้ขึ้นชื่อสำหรับโรงแรม และยังมี station อาหารประเภทผัด ไม่ว่าจะเป็นผัดไทย หอยทอด รวมไปถึงผัดผักไฟแดงต่างๆ ถัดมาจาก station ผัดแล้วมาถึง station ที่เป็น main course นั่นก็คือบุฟเฟ่ข้าวต้ม ซึ่งที่นี่เขามีอาหารเมนูข้าวต้มมากกว่า 60 เมนูละลานตาเลยทีเดียว และอยากจะบอกว่าทุกเมนูที่ทางโรงแรมจัดขึ้นไม่ว่าจะเป็น station ผัดยำหรือข้าวต้ม ทุกเมนูทำได้อร่อยจริง ๆ คุ้มค่าต่อการเข้ามาทานอาหารบุฟเฟ่ที่นี่เป็นอย่างมาก
เดี๋ยวไปดูรายอาหารของที่นี่กันนะครับ ว่ามีอะไรอาหารอะไรบ้างนะครับ นอกจากข้าวต้มบุฟเฟ่ต์แล้วครับ ก็เท่าที่ดูมีมากกว่า 60 เมนูนะครับ เดี๋ยวไปไล่ดูนะครับไปกันครับ ในโซนแรกครับจะเป็น พวกติ่มซำนะครับแล้วก็ จะมีพวกข้าวต้มนะครับตัวนี้เป็นข้าวต้มไรซ์เบอร์รี่ครับก็จะประมาณนี้ครับทุกคน แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นข้าวต้มเผือกครับ อันนี้ข้าวต้มเผือกนะครับ ร้อนร้อนมากเลยครับแล้วก็จะมี ส่วนสุดท้ายเป็นข้าวต้มหอมมะลิครับ ประมาณนี้ครับ ถัดมานะครับจะเป็นส่วนที่เป็นเครื่องเคียงของข้าวต้มนะครับก็จะมีมากกว่า60เมนูนะครับคร่าวๆแต่ที่เห็นครับมี <coughs> ข้าวต้ม <coughs> ต่างๆมากมายนะครับ เลือกเอาตามใจชอบเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น station นะครับที่เป็นพวกผักบุ้งครับผักต่างๆนะครับแล้วก็เราสามารถให้กับพี่ๆเขาทำการผัดได้ผักขะแหนงผักกะหล่ำพวกนี้ครับผักบุ้ง ใส่หมูกรอบพวกนี้ได้ครับให้เขาผัดได้เลยตามใจชอบนะครับจะหมูสับหมูกรอบแล้วแต่เลยครับ ตอนนี้ครับจะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ครับของที่ห้องอาหารบูสไปคาเฟ่ครับของโรงแรม Grandcentrepoint นะครับสุขุมวิท 55 นะครับเดี๋ยวดูครับว่าอาหารที่เราจะพาไป มีเมนูอะไรบ้างครับ
ให้น้องเลือก
อันนี้คือเมนูที่เราจะทำก็คือให้ทางเชฟทำได้เนาะก็ตักอาหารที่ผักที่เราชอบนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ยอดมะระนะคะ
ธรรมดาใช่
เดี๋ยวเราจะไปเอาหมูสับตรงโน้นด้านหน้า
ก็คือเลือกได้ว่าเราจะทานอะไรบ้างเงี้ยครับ
จะมีปลาเค็มหมูสับแล้วก็หมูกรอบนะคะ
จัดไป
เสร็จแล้วเราก็มาเติมกระเทียมตรงนี้
กระเทียมนี่เราก็ต้องใส่เองเนาะตามที่เราชอบเนี่ยจะมากจะน้อยแล้วแต่จะเผ็ดมากอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เรา
ใช่ค่ะ ถ้าเราอยากกินเผ็ดก็ใส่พริกเพิ่ม อันนี้ไม่ใส่ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวย่าจะเอาไปให้เชฟเขาผัด
ตรงนี้ก็จะมีเป็นปลาเค็ม
นะฮะ
มีหมูกรอบแล้วก็หมูสับ
อ๋อนี่ไง
อันนี้ใส่หมูสับ
มีเป็นกิฟต์อยู่ว่ามีหมูกรอบหมูสับปลาเค็มอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะเสร็จแล้วก็เก็บเบอร์โต๊ะที่เรานั่งค่ะไปที่จาน
แล้วก็แจ้งโต๊ะใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเค ลองครับ
เดี๋ยวไปเสิร์ฟให้ที่โต๊ะนะคะ
ครับ
กินขนมจีนไหมล่ะ
<laughs> ร้านอาหารเขาเยอะดีนะ
ใช่
อันนี้คือทำอะไรขนมจีน
ขนมจีนค่ะน้ำยาป่า ลูก
แล้วก็
เออน่าจะกิน
น้ำยาป่าใช่ป่ะ
ใช่แล้ว
นอกจากข้าวต้มก็มีพวก station ต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายเนาะ มีหลายเลยนะ
ข้าวต้มที่นี่ไม่ใช่มีแค่ กุนเชียง
อ่า
ไม่ได้มีแค่ผักกาดดองแล้วก็ไม่ได้มีแค่
อ่า
ปลากรอบ
เมื่อกี้ดูจาก footage แล้วคือเยอะมาก น่าจะแบบเกิน60อ่ะ อื้อหือ น่าทานมาก
เสร็จแล้ว ไปกินละ
ไปเจอโต๊ะ
และนี่ก็คือบรรดาเมนูในส่วนของคอร์สเมนูบุฟเฟ่ต์ข้าวต้มที่โรงแรม Grandcentrepoint สุขุมวิท 55 อย่างที่บอกไปโรงแรมที่นี่เขาจัดบุฟเฟ่ต์แบบอลังการแบบในสไตล์ night market ก็คือย่อตลาดกลางคืนมาไว้ที่ห้องอาหารที่นี่ที่เดียวเลยสำหรับเมนูบุฟเฟ่ต์ข้าวต้มสามารถมาได้แบบครอบครัว หรือจะมาเดี่ยว หรือจะมาคู่ก็ได้ เพราะที่นี่มีอาหารหลากหลายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวาน รวมถึงข้าวต้มที่เป็น main course หลัก และทั้งหมดนี้ชิวชีวาขอยืนยันอีกเสียงว่าห้องอาหาร Blue Spice Cafe ที่นี่นอกจากหน้าตาอาหารที่ดีมากแล้ว รสชาติที่ดีเวอร์แล้ว ราคานั้นดียิ่งกว่าคุ้มค่าแน่นอน อร่อยครบจบจุก
ก็จะเรียก
อาหารเมนูเยอะมากทุกคน อันนี้เป็นเพื่อนๆครับ
แต่ที่ว่าเต้นเลย มีใส่ร่อนใส่ร่อนใส่ร่อน
ใส่แดนใส่แดน ใส่แดน กินข้าวต้มยังเต้น
คือไม่ติดคอนเทนต์
ยอมแล้วก็เจี๊ยบ
โอเค เดี๋ยวรอเมนูอาหารที่เชฟส่งมาให้นะครับ ตอนนี้คือเยอะมากนะทุกคน
นี่มันก็ร้องเพลงโชว์ดิ เหมือนกันร้องเพลงโชว์
เนี่ยนี่
เอาไว้
ไว้เดี๋ยวไว้ต้าเดี๋ยวไว้
ไหนจะไว้
เมนูมีเยอะมาก
ต้าเดี๋ยวไว้
มีเซตข้าวต้มครับ แล้วก็ขนมจีนนะครับ
เดี๋ยวไว้ ไม่ดู story ถูกปะ
แล้วก็ ผักต่างๆครับ ยำต่างๆ
วันนั้นน้องต้าร้องเพลงให้ฟัง
ผลไม้ด้วยครับ แล้วก็มีข้าวต้มสามสีที่เมื่อกี้บอกนะครับทุกคน
ไม่แตกเลย
เยอะมาก
ไม่แตกเลย
งานนี้ที่เราสั่งมาครับ เป็นขนมปลาเค็มครับ หน้าตาน่าทานมากทุกคน
เป็นอะไรพี่ต้าทิชชู่ใช่ไหมข้างหลัง
และมาตบท้ายด้วยเมนูซอฟต์พาวเวอร์อย่างไอศครีม soft serve ที่มีทั้ง 3 รสชาติไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลต two-tone และวานิลาที่เราสามารถเลือกโคนมาหยิบและทำได้เองเลย
นะครับ จุดนี้ครับ มันจะมีไอติมครับเป็น soft serve ครับ เดี๋ยวเราจะมาเอาไอติมตรงนี้กันนะครับ ก็ไปทำ กับตัว soft serve ครับก็จะมี เมนูที่เป็นช็อกโกแลตนะครับ two-tone แล้วก็วานิลาครับ เดี๋ยวผมจะลองทำดูนะครับเพื่อนๆ ผมจะทำไอติม soft serve ครับ เดี๋ยววันนี้เราเลือกเป็น two-tone ครับ ตรงนี้ แล้วก็ลองทำเองนะครับ น่าจะสนุกนะทุกคน กด อุ้ย เอ้ย ได้อยู่ครับทุกคน น่ากินมาก อันนี้ไอติม soft serve ครับฝีมือของผมครับทุกคน เดี๋ยวเรามาลองชิมกันครับ อร่อย อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของบุฟเฟ่ข้าวต้มนะครับ ที่โรงแรมนะครับ ก็ เลือกได้ตามใจครับ มีทั้งของคาวของหวานครับ มีมากมายหลายเมนูนะครับ ต้องมาลองเลยนะฮะห้ามพลาดเลยนะครับ ที่นี่เลย ไปทานต่อครับทุกคน
และทั้งหมดนี้ก็คือไลน์บุฟเฟ่ข้าวต้ม night market ที่โรงแรม Grandcentrepoint สุขุมวิท 55 ตอนนี้เขามีโปรมา 3 จ่าย 4 ด้วยนะ
ตอนนี้เราก็ทานอาหารนะครับบุฟเฟ่ข้าวต้มนะครับที่โรงแรม Grandcentrepoint นะครับสุขุมวิท 55 นะครับกับห้องอาหาร Blue Spice Cafe นะครับซึ่งภายในอาหารห้องอาหารนี้นะครับก็มีอาหารมากมายนะครับไม่ว่าไทยจีนนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกข้าวต้มนะครับแล้วก็อาหารแบบปรุงสดใหม่นะครับทุก station เนี่ยคือน่าสนใจแล้วก็รสชาติดีมากนะครับใครที่อยากจะมาหา บุฟเฟ่ต์นะครับในที่แบบหลากหลายนะครับมีทั้งไอติมของหวานต่างๆมากมายต้องที่นี่เลยครับ Blue Spice Cafe ที่โรงแรมที่นี้นะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องชิวชีวาเลยนะครับโอกาสหน้าจะพาเพื่อนๆไปไหนก็คอยติดตามมานะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย